โอ้ Griffith มีเยอะมาก มี well-being มี student support มีของ international มี student connect เขามีคลินิกหมออยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะอ่า We are at Griffith Make it matter. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EduYoung Thailand ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บริสเบนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมมหาลัย Griffith ที่ South Bank กันค่ะ มากันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้บัตร Gold Card แล้วนะคะ เราสามารถใช้บัตรธนาคารได้หรือว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์อย่างนี้ได้นะคะ เราสามารถได้ขึ้นได้ทุก transport ของที่บริสเบนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รถ metro นะคะ เป็นรถสาย เอ็ม ทู นะคะทุกคน นั่งสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็เขาจะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วบ้าง สะดวกมากค่ะ ข้างหน้าตัวของทุกคนอันนี้นะคะ มันจะเป็นเมื่อก่อนมันเคยเป็นคาสิโนมาก่อนแล้ว ตอนนี้ Griffith เขามา take over กำลังจะเปิดเป็นมหาวิทยาลัยใน สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Culture Central แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปชมมหาวิทยาลัย Griffith ที่ South Bank กันค่ะ จากตรงนี้เดินไปที่มหาลัย ห้า นาทีค่ะทุกคน สะดวกมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ ทุกคนนี่เนี่ย อันนี้คือตรงไหนเนี่ย มันก็เป็น art performing นี่แหละ performing art เนี่ยค่ะทุกคน อันตรงนี้ก็คือจะเป็น performing art คือสวยมากบรรยากาศดีมาก แล้วคือไม่ร้อนเลย คือนั่งชิลได้เห็นไหม จะมีโต๊ะหลายๆโต๊ะอย่างเงี้ย นั่งชิลได้เพราะว่าอากาศเย็น เนี่ยทุกคนเราเปรมจะพาไปดูป้ายบริสเบน แต่มีเด็กทัวร์มาด้วยอ่ะทุกคน มันเป็นทัวร์แบบทัวร์เด็กญี่ปุ่น น่ารักมาก เพราะว่าตอนที่ไปอยู่ high school อ่ะ เด็กเขาเขาก็ชอบมาทัวร์แบบสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เปรมก็จะเป็น buddy ให้เขาก็พาแบบพาเขาไปแบบว่านั่งในห้องเรียนอะไรเงี้ยแบบเรียนรู้ว่าเด็กอ่ะเรียนเป็นยังไงบ้างที่ออสเตรเลีย ก็ดีน่ารัก เด็กญี่ปุ่นน่ารักมากทุกคนแบบนิสัยดีหมดเลย นี่นะเห็นไหมทุกคนป้ายบริสเบนนี่ Now we are at Griffith. Make it matter. เมื่อไหร่ที่เราเห็นชิงช้าสวรรค์นั่นหมายความว่าเราอยู่ที่ South Bank แล้วค่ะทุกคนอุ๊ยเมื่อกี้มีตัวอะไรไม่รู้มาบิน ร้านขายยาคาเฟ่ร้านอาหารตรงนี้อาหารอินเดียแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารเวียดนาม แบบคนขายใจดีมากร้านนี้ร้านนี้คนขายใจดีมากนี่อาหารอร่อยเต็มไปหมด นี่คนขายใจดีที่สุด อันนี้เขากำลังจะทำตึกใหม่อยู่นะคะ อันนี้คือตึกที่เปรมเรียน พาไปดูห้องแต่ teacher ยังไม่อยู่เลย เขาล็อกกุญแจไว้ อันนี้คือห้องที่เปรมเรียน ทุกวัน ทำไมยังไม่มีคนมาเลยอ่ะ นี่นะห้องเปรมไอ้นะเราบิน เราจะซื้อ this one อยู่แล้ว เราจะซื้อ Thai milk tea nice ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตึก อันนี้น่าจะเป็นของตึกพวก engineer พวกเรียนวิศวะ แต่คือเปรมเรียน business ไง แต่คือเปรมมาเรียนใช้ตึกนี้ตลอดอยู่แล้ว หนูได้ยินชื่อเสียงของ Griffith มานานมาก ก็คือว่ามาโรงเรียนของหนูอ่ะเขาจะมีแบบว่าช่วงแบบ year ten ใช่ไหมคะเขาก็จะเอามหาวิทยาลัยต่างๆ มาลงว่าจะให้เราเลือกเรียนว่าเราอะอยากจะเรียนต่อมหาลัยไหมหรือว่าเราเราอยากจะไปทำงานเลย โชคดีที่ว่าหนูอะสนิทกับคุณครูที่ดูแลเด็กอินเตอร์ที่ high school เขาก็พาหนูไปทุกปีเลยหนูก็แบบว่าได้แบบรู้จักของ Griffith ตั้งนานแล้ว แล้วได้ยินชื่อเสียงว่าแบบเขาดูแลเด็กอินเตอร์ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ ranking แบบว่าติดอันดับโลกด้วย แล้วก็ดังเรื่อง business แล้วก็ hospitality ด้วยค่ะ เรียน Event Management ค่ะ หนูชอบการจัดการ หนูชอบจัดกิจกรรมต่างๆ หนูชอบแบบว่าวิเคราะห์คนเชิงกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่ามันน่าสนใจกว่าสาขาอื่นๆ ที่หนูเรียนหนูจำได้หนูเรียนตอนประมาณต้นปี มันจะเป็นวิชาเกี่ยวกับอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเขาก็จะให้เราเลือกอีเวนต์ที่เคยเกิดขึ้นในออสเตรเลีย แล้วเขาให้เรามาเขียนเองว่าว่าแบบปัญหาของมันคืออะไร ข้อดีข้อเสียคืออะไร แล้วก็มีวิธีการจัดการแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นยังไง หนูด้วยความที่หนูรู้สึกว่าหนูอะโชคดี เพราะว่าในในห้องอะเด็กอินเตอร์อะค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี Aussie ด้วย ที่หนูได้ยินมาก็จะมีเวียดนาม อินเดีย จีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน มีสวิตเซอร์แลนด์ด้วย มีฮ่องกง แล้วก็มี Aussie ด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่า ทุกคนอยากอยากอยากช่วยกันหมดมันก็มันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าปัญหาก็คือว่าจะเป็น age gap ค่ะ เพราะว่าในในคลาสหนูก็จะมีคนอายุประมาณ สี่สิบห้าสิบ มาเรียน เพราะว่าออสเตรเลียเขาเปิดเขาเปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนได้ ก็ปัญหาก็ส่วนมากก็คือแบบว่าเขาจะมีประสบการณ์มากกว่า แต่หนูก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องเรื่องอะไรแบบนั้น เขาก็จะแนะนำให้ฟังอย่างเงี้ย หนูชอบผู้คนที่นี่ค่ะ ผู้คนเขา nice มาก หนูชอบบรรยากาศที่นี่ หนูชอบ ความเป็นความชิลของของเมืองนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันดูสงบสงบดี แล้วก็วัฒนธรรมที่หลากหลายมากๆค่ะ มีหลายเชื้อชาติ รู้สึกว่าทำให้เปิดใจกับคนต่างชาติมากขึ้นทำให้เรียนรู้วัฒนธรรมเขาว่า อันนี้ควรอันนี้ไม่ควร มีเพื่อนๆประเทศอื่น คอยสอนวัฒนธรรมเขาด้วยค่ะ ตอนแรกอะหนูแอบนอยว่าแบบเอ้ยเพื่อนอะเข้าเข้ามหาลัยหมดแล้วแล้วแบบหนูยังอยู่ม หก อยู่เลยอะไรเงี้ยแต่แบบสุดท้ายก็เข้ามหาลัยแล้วหนูก็จะจบพร้อมเพื่อนเพราะว่าเรียนแค่สามปีอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ของหนูอะหนูเรียน diploma ที่ high school มาด้วยเป็น diploma of business ค่ะแล้วก็สามารถ transfer credit มาได้ค่ะที่มหาลัยที่เขารองรับค่ะ Griffith ก็เป็นตัวเลือกใน list ที่เขาให้มา ก็เลยทำให้หนูได้เข้ามาเรียนปีสองเลยที่ Griffith ค่ะ ก็เลยจะจบก่อนเพื่อนไปปีหนึ่ง มีแผนก็คือจะกลับไปที่ไทยก่อนหนึ่งปี แล้วก็ไปหาประสบการณ์ชีวิตเพิ่ม แล้วก็อาจจะกลับมาเรียนที่นี่ที่ปริญญาโทค่ะทำค่ะ หนูทำที่ร้านอาหารไทยค่ะ ก็ทำมาตั้งแต่ high school แล้วค่ะ โอ้ Griffith มีเยอะมาก มี well-being มี student support มีของ international มี student connect เขามีคลินิกหมออยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ก็หนูอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่หนูรู้สึกว่าที่นี่เขาแบบว่าเน้นการใช้ชีวิตมากกว่า แบบเน้นวิเคราะห์มากกว่าไม่ไม่ใช่แบบไปเรียนในห้องเรียนเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะแบบเราได้แบบ discuss เราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมันมันไม่มีถูกไม่มีผิดอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบเป็นสิ่งที่แบบหนูชอบ คือทุกอย่างแบบมันสะดวกสบายปลอดภัย ทุกคนที่นี่เป็นมิตรน่ารักมากๆเลยค่ะ แบบอาหารไทยก็ไม่ต้องกลัวแบบมีเยอะเต็มเมืองไปหมด แบบผู้คนก็นิสัยดีแบบแล้วเราหลงทางแล้วก็ถามทางคนอย่างเงี้ยเขาก็แบบตอบเหมือนเขาพยายามจะช่วยเราทุกคนอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่มาฟังเปรมในวันนี้ แล้วใครอยากที่จะเรียนต่อออสเตรเลียก็อย่าลืม EduYoung Thailand นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไอ จี เปรมตรงนี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.